สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะ วันหยุดพี่จ๋าก็ตื่นเช้ามาค่ะ มาล้างถ้วยล้างชามนะคะ พร้อมที่จะนึ่งข้าวนะคะ หุงข้าวไว้นะคะ วันนี้พี่จ๋าจะต้มยำปลาข่อใหญ่ให้กินนะคะ ได้ปลาช่อนมาจากดอนเมืองนะคะ ทุกคนวันนี้พี่จ๋าจะต้มปลาช่อนให้เรากิน เพิ่นก็เลยหุงข้าวจ้า หุงข้าวไว้ให้นะจ๊ะ ทุกอย่างวันนี้พ่อบ้านทำเองนะคะ แลดูสะอาดสะอ้านนะคะ สะอาดสะอ้านล้าง ล้างถ้วยล้างหม้อเช็ดหม้อไปนำจ้าพี่น้องจ้า เห็นหม้อเป็ดเหลืองน้อยไหมคะทุกคน หม้อเป็ดอเนกประสงค์นะคะ ไม่มีกาต้มน้ำร้อนเราก็ใช้หม้อเป็ดนี่แหละเป็นกาต้มน้ำร้อนนะคะ กินเนสวีต้าค่ะ เราจะกินเนสวีต้า เราก็เลยทำการต้มหม้อน้อยนะคะ ส่วนไอ้จ่าอยากได้แก้วนะคะ อยากได้แก้วคือเฮาเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินกาแฟจ้า จัดไปจ้า แก้วนี้ได้มาตั้งแต่ปวสนะคะ ของสัมมนาคุณนะคะ สวยมากเวอร์ไม่กล้าใช้เอาลงมาด้วยนะคะ นี่สวยมากปวสภาคสี่เลิศไหมล่ะทุกคน อยากกินกาแฟเพิ่นว่าต้องใส่แก้วแบบงามๆพุ่นเด้ อันนี้เนสเวต้าของเรานะคะ มองเห็นปลาข่อใหญ่ไหมคะทุกคน นั่นคือทำการแช่น้ำไว้แล้วจะเอาใส่ฟรีซไว้มันแข็งเนาะ สิได้กินต้มปลาข่อใหญ่เด้อมื้อนี้ นี่ <laughs> เสร็จเรียบร้อยก็ออกมากินชมวิวค่ะ ชมวิวภูเขาพุ่นเด้เพิ่นว่า สองแก้วไปเลยจ้า นี่ กินเรียบร้อยไอ้จ้าแล้วก็ไปต้มนะจ้า ตอนต้มเราไม่ได้มาถ่ายให้ดูเลยนะคะ ขายยากหลายเนาะค่ะ นี่ละต้มปลาข่อใหญ่นะคะทุกคน
ใส่น้ำอีกจะได้ซดน้ำ ใส่น้ำอีกจะได้ซดน้ำ
ปิดหน้าต่างปิดประตูไว้บ่ได้เพิ่นย้านกลิ่นเข้าห้องเนาะ นี่น่ากินไหมทุกคน น่ากินมาก เพิ่มน้ำด้วยนิดนึงเพื่อที่จะซดน้ำค่ะทุกคน หลังจากผ่าฟันคุดแล้วกินข้าวยังไม่ได้นี่คือกับข้าวมื้อแรกนะคะ ที่เราจะกินนั่นก็คือต้มปลาข่อใหญ่ซดน้ำฮ้อนๆค่ะ นี่น่ากินมากเลยนี่จ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ ส้มตำฝีมือไอ้จ๋าทั้งนั้นนะคะ เราจะมาชิม แต่ก็ยังกินไม่ได้เยอะนะคะทุกคน นี่ เราจะกินต้มปลาข่อใหญ่กับอะไรนะ ส้มตำนะคะ นี่ ชิมไปกินไป แซ่บหลายพี่น้องจ้า ต้มปลาข่อมื้อนี้ซดน้ำ เหลือแต่ถ้วยจ้าพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ มาจ้ะ มากินตำบักหุ่งนำกัน ตำบักหุ่งก็เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ ถุงยา เห็นถุงยาไหมคะทุกคนนั่นแหละ ถุงยาแก้ปวดยาพารายานู่นนี่นั่นนะคะ พบแพทย์ตลอด ช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพช่องปากกันสักนิดนึงนะคะ หลังจากที่คุณหมอเอาฟันคุดทั้งบนทั้งล่างให้นะคะ ไปค่ะไปกินข้าวกันค่ะทุกคน